สวัสดีพี่น้องชาววิศวกรรมศาสตร์ทุกท่านนะครับ ในรอบเดือนที่ผ่านมาครับเราก็มีการเปิดสอนนักศึกษาก็มาทำกิจกรรมในคณะเราครับมีทั้งมาเรียนมาทำกิจกรรมต่างๆนะครับบรรยากาศของคณะก็คึกคักขึ้นมานะครับ เกือบจะเป็นปกติเหมือนเดิม ในปัจจุบันคณะก็มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่ EN1 ถึง EN7 ครับมีการปรับเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศภายในห้องเรียน ติดตั้งโปรเจคเตอร์จอรับภาพใหม่ครับรวมถึงระบบต่างๆที่สนับสนุนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพได้อย่างดี ในส่วนของพื้นที่ห้องประชุมชั้น 3 ก็มีการปรับปรุงแล้วเสร็จแล้วครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีการจัดหาโต๊ะเก้าอี้ ซึ่งคงจะใช้เวลาอีกประมาณ 1 เดือน เราก็คงจะใช้พื้นที่ห้องประชุมชั้น 3 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รวมถึงในอนาคตจะมีการปรับปรุงในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารในพื้นที่ชั้น 3 ด้านข้างในครับเพื่อจะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารของบุคลากรของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับจะได้มีความเป็นสัดส่วน แล้วก็มีความสะดวกสบาย ในส่วนของภูมิทัศน์หน้าคณะก็จะมีการปรับปรุงครับในพื้นที่ตั้งแต่หลัง EN1 ตลอดช่วงแนว EN5 นะครับหน้า EN5 และ EN6 จะปรับปรุงให้เป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามสอดรับกับการปรับปรุง EN6 ที่มีการทาสี แล้วก็มีการจัดภูมิทัศน์ใหม่ครับเพื่อจะได้เป็นที่ประทับใจของผู้ที่ผ่านไปผ่านมา ในเรื่องของการบริหารจัดการก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่คณะเราได้ผ่านการคัดเลือกในการประเมินประกันคุณภาพ โดยใช้เกณฑ์ EdPEx ในรอบ Screening ครับแล้วก็คณะกรรมการก็จะมาตรวจเยี่ยมประเมินเราแบบ site visit ในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ ถ้าเราผ่านการประเมินในรอบนี้ครับเราก็จะกลายเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะที่5นะครับของประเทศที่ผ่านการประเมินโดยใช้เกณฑ์ EdPEx ในเรื่องของการบริหารจัดการในปี 2566 ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณที่รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ปัจจุบันการสนับสนุนในเรื่องของกรอบงบประมาณก็ลดน้อยลง รวมถึงอัตรากำลังของคณะด้วยครับทำให้เราเองคงจะต้องมีการดำเนินการจัดหารายได้ในส่วนอื่นๆให้มากขึ้น แต่การดำเนินการเพื่อจะหารายได้จากส่วนอื่นที่มากขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นการยอมรับ เราต้องสร้างชื่อเสียงทั้งด้านของงานวิจัย งานบริการวิชาการ ให้เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานภายนอก คณะได้เตรียมงบประมาณสนับสนุนและสร้างแรงจูงใจต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การจัดงบสนับสนุน เรื่องของการทำงานวิจัย และการสร้างนวัตกรรมให้มีคุณภาพสูง รวมถึงการปรับค่าตอบแทน การตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับนานาชาติ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการปรับเปลี่ยนร่างประกาศของมหาวิทยาลัย รวมถึงการจัดกิจกรรมการอบรมเพื่อเพิ่มสมรรถนะของอาจารย์และบุคลากร เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนคณะของพวกเราให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่ได้ตั้งไว้ กิจกรรมอื่นๆ ในเรื่องของการสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อสร้างความผูกพันและสร้างสุของค์กรให้กับบุคลากร ปัจจุบันก็มีกิจกรรมส่งเสริมกำลังใจเช่น ผู้ที่ติดเชื้อโควิด ก็มีการมอบสิ่งของให้เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ มีกิจกรรมอวยพรวันเกิดให้กับบุคลากรทุกๆท่านที่เกิดในเดือนนั้นๆ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนจะมีความสุขในการทำงานที่นี่ และช่วยกันขับเคลื่อนองค์กรของพวกเราให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ สมกับค่านิยม ECOS ที่พวกเราได้ร่วมสร้างกันมา โดยคำย่อ ECOS มาจากคำว่า Excellence ความเป็นเลิศที่มุ่งเน้นผู้เรียน Congruity ความสามัคคีที่มุ่งเน้นความสำเร็จ Organization Awareness คือการรักองค์กร มีจริยธรรมและมีความโปร่งใส และสุดท้าย S Self Responsibility การพัฒนาตนเองและรับผิดชอบต่อสังคม ผมขอขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนคณะของเราให้มุ่งไปสู่เป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่เราตั้งไว้ ขอบคุณทุกท่านครับ